แม่ดูแลผมเวลาเป็นหวัด แม่ช่วยทายาที่อกคอหน้าผาก
ตัวช่วยของแม่คือ Vicks VapoRub Ointment จ้ะทาบนหน้าอกบรรเทาอาการไอและคัดจมูกทาบนหน้าผากและหลังบรรเทาอาการปวดศีรษะและปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบรรเทาเสียอาการจากหวัดด้วย Vicks VapoRub Ointment
วันศุกร์ใครอยากสั่งยก เป้าหมายเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่
ดัชมิล High Protein สูตร Whey Plus โปรตีนสูง สามสิบ กรัม ผลิตจากนมโคแท้ ไม่ต้องชนะใคร แค่ชนะใจตัวเอง ดัชมิล High Protein
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ครับ คุณแม่ใช้นิดเดียวเซอร์ไพรส์มาก ฟองมาเต็มปากเลย ปากสะอาดสุดๆ ใช้ก็ง่ายรสก็ดี ผมใช้กล่องสีชมพูครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ปากสะอาดจริงๆนะครับ นี่
Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยขจัดรังแค
ZEISS เปิดมุมมองให้เราเห็นโลกในแบบที่ไม่เหมือนใคร vivo วี ห้าสิบ มาพร้อมทุกกล้องมาตรฐานเลนส์ ZEISS ด้วยโหมด Live Photo คุณจะไม่พลาดช่วงเวลาสุดพิเศษ vivo วี ห้าสิบ ZEISS Portrait So Pro
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา Hi-Q วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า Hi-Q วัน Plus Super Gold
อย่าปล่อยให้แดดทำผิวคล้ำเสีย ลอง Nivea Extra Bright มีวิตามินซี สี่สิบ เท่า และ peptide complex ช่วยเสริมปราการผิวให้ดูแข็งแรง พร้อม เอส พี เอฟ สามสิบ ผิวดูใสไม่กลัวแดด Nivea Extra Bright Skin is for radiance Nivea is for skin
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
วันนี้กีพกเด็กสมบูรณ์ไปได้ง่ายทุกที่ซีอิ๊วเม็ดมิติใหม่แห่งความอร่อยทำจากซอสถั่วเหลืองเข้มข้น ผัดง่าย ต้มก็ได้ สีสวยใส อยากได้ซีอิ๊วแค่ละลายน้ำ เหมือนเป๊ะ ลองปะ